แรกในสุดมันก็ออกมาแล้ว
ครับก็ดีใจมากๆครับเคยใฝ่ฝันว่าเราจะมีแบบหน้าตัวเองแบบแสดงอยู่ในจอใหญ่อันนี้ก็แบบจอภาพยนตร์แบบครั้งแรกก็เป็นภาพยนตร์แบบครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยก็รู้สึกดีใจและรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับผมก่อนหน้านี้ที่จะได้เล่นก็รู้สึกกดดันมากๆอย่างที่บอกคิวหนึ่งแบบโอ้โหต้องแบบทำการบ้านหนักมากเพราะว่าภาพยนตร์กับซีรีส์ละครแบบ
ได้
ใช้ศาสตร์ที่แบบรู้สึกแตกต่างกันมากมีความ real อย่างที่หนูบอกจริงๆที่แบบ real จริงๆนะครับแต่ก็ทำเต็มที่แหละ
นุนิวได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยเรา
ใช่ครับก็จริงๆไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สักวันหนึ่งจะได้เล่นหนังสักวันหนึ่งหน้าตัวเองจะไปอยู่ในโรงภาพยนตร์ด้วยครับไม่เคยคิดเลยซึ่งวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วครับแล้วก็กำลังจะ
เออ
on ในอีกไม่กำลังจะ on ในอีก1เดือนแล้วด้วยครับก็ ตอนแรกที่ เห็นบทก็รู้สึกว่าโอ้โฮ มันมีส่วนที่ยากยากเหมือนกันครับแล้วก็ท้าทายมากๆเลยซึ่งเป็นแนวโรแมนติกแล้วก็มีสยองขวัญด้วยซึ่งเป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับและบวกกับการที่เป็นภาพยนตร์ด้วยซึ่งก็ใช้ศาสตร์การแสดงที่ไม่เหมือนกับการเล่นซีรีส์ด้วยครับก็ต้องทำการบ้านเยอะเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวิร์กช็อปหรือว่าการปรับตัวตั้งแต่แบบในกองคิวแรกๆอย่างเงี้ยครับก็จะยังไม่ค่อยชินเท่าไรแต่ว่าพอออกไปเรื่อยๆสัก
เออ
ประมาณ2 3 4 5คิวก็เริ่มชินขึ้นครับแล้วก็รู้สึกว่าก็ทำเต็มที่แล้วแหละครับ
ระหว่างถ่ายทำ
เราเป็นคนกลัวเรื่องสยองขวัญอยู่แล้วด้วยพอมาเล่นแบบนี้มันยังไงคะ
ใช่ใช่
จริงๆก็ แล้วแต่ <chuckles> แล้วแต่อารมณ์ครับว่าจะกลัว <chuckles> หรือจะกลัวหรือเปล่าแต่จริงๆก็กลัวเหมือนกันอย่างเวลาแบบ แอบกลัวผีเหมือนกันครับซึ่ง
กลัวผี
ก็ถือโอกาสขุดความกลัวของตัวเองนั่นแหละครับออกมาใช้ด้วยเหมือนกันในการแสดง
แล้วรอดไหม กับความเผชิญหน้ากับความกลัว
ก็
เฮีย
ดูเหมือนพี่ซีอยากเล่าพี่ซีว่าน้องเป็นยังไงบ้างพอเข้าฉากที่แบบกลางคืนแล้วต้องมีผี
หัวเราะ เฮียหัวเราะ <laughs>
จริงๆน้องไม่ได้กลัวเลยเอาจริง
เออ
และด้วยความรู้สึกตัวเองก็ ไม่ได้แบบเข้าซีนกับ พี่ทับทิมครับผม
อ๋อ
แต่แบบว่าดูแบบหลังมอบ้างครับผมแต่ด้วยความรู้สึกหนูไม่น่าจะกลัวขนาดนั้นน่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการถ่ายทำแต่ถามว่าบรรยากาศโดยรอบก็
แต่จริง
น่ากลัวอยู่ครับ
เออ
ๆบรรยากาศน่ากลัวครับแต่ว่าคนในกองคนเยอะครับอาจจะไม่ได้
บรรยากาศ
อ๋อ
กลัวขนาดนั้นเพราะว่าหน้าเซตก็มีพี่ๆยืนอยู่กันหลายคนเหมือนกัน
แต่พอตัด
จริงๆต้องมีแก้เขาเรียกต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมที่แบบต้องไหว้ก่อนเล่นหรือว่ายังไงมาสำหรับนิว
อ๋อมีครับใช่อย่างตอนมันจะมีอย่างในตัวอย่างสั้นๆจะเห็นว่า
เออ
มีตกน้ำด้วยซึ่ง location นั้นก็ถ่ายในป่าครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่ก็มีการจุดธูปไหว้เหมือนกันครับผมก็ไปไหว้เหมือนกันขอใช้สถานที่ครับ
อืม อืม
แล้วระหว่างถ่ายทำมันมีปัญหามาทั้งคู่ที่ฉากไหนที่มันยากๆหรือว่ามันต้องทำการบ้านหนัก
ส่วนใหญ่ ของผมเป็นฉากแบบว่าดำน้ำลงไปครับผมเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเราไม่ได้มีประสบการณ์แบบเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่ได้เก่งครับผมแล้วก็ต้องลืมตาในน้ำครับผมก็
อ่า อ่า
สนุกดีฮะท้าทายดีได้ทำอะไรใหม่ๆ
นิวล่ะ
ผมก็จะเป็นซีนถ้า ถ้าเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำก็จะบางคิวอย่างเงี้ยครับอย่างคิวที่ถ่ายในป่ามีฝนตกด้วยก็ทำให้ต้องหยุดการถ่ายทำไปสักพักหนึ่งครับเราถึงจะมาถ่ายต่อซึ่งก็แอบเสียเวลาเหมือนกันครับใช่แต่ว่าถ้าเป็นความยากหรือความท้าทายในการแสดงก็
อืม อ่า
จริงๆถ้าเป็นซีนในน้ำชอบครับชอบเพราะว่าชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
ชอบเล่นน้ำ
เออ
ชอบเล่นน้ำเพราะรู้สึกว่า
เออ
พอเห็นว่ามีซีนในน้ำปุ๊บดีใจแล้ววันนี้ได้เล่นน้ำสนุกแน่เลยแต่จริงๆมันไม่ง่าย
<laughs>
แต่
มันไม่
เลยครับ
มันเป็นบ่อ
ง่ายเลย
ในน้ำ
จริงๆเลยนะ
มันเป็นบ่อจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็
ต้องเหมือนต้องเรียนการหายใจครับผมเวลาน้ำลึกมันต้องแบบมี
เออเออ
อืม
แรงดันหรือว่าการหายใจเข้าออกที่มันมีภาษาของแบบทางการของนักดำน้ำ
อืม
ใช่ครับมีพี่ๆมาสอนด้วยแล้วก็แบบ
ก็มี safety ที่ดี
ใช่ครับแต่พี่ๆเขา
มีครับมี
safety อยู่ข้างๆอยู่รอบๆตลอดเลยปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม เออ
อืมอีกหนึ่งฉากของเราที่จะต้องเป็นมีมแน่นอน
เป็นมีมไปแล้วแหละพี่ว่า
น่าจะเป็น
ตาเหลือก
ตาเหลือก
ไปแล้วครับตอนนี้
ตาเหลือกไปเลย
<laughs> ตาเหลือกไปแล้วครับ
เออ
ก็ ซีนนั้นเป็น ซีนที่ ตอนแรกที่เห็นบทก็คิดว่าน่าจะเล่นยากพอสมควรแล้วก็เพราะไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยครับพอได้เล่นจริงก็ยากเหมือนกันครับใช่แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อืม
ทำเต็มที่แล้วครับก็จะเห็นว่า เป็นแบบตาเหลือกขึ้นไปโดนผี
โดนผีสิง
พูดได้ไหมนะพูดได้แหละครับ <laughs> พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วลูกพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วด้วย <laughs> โดนผีสิง
หนูถ้าไม่โดนผีสิงก็เป็น
เออเป็นมันไม่ปกติ
ไม่ปกติอยู่แล้ว
ไม่ต้องโดนผีสิง
แต่อันนั้นอะแค่
นั่นอ่
10%
จริง
า
อ๋อในเรื่อง
ๆมีอะไรที่แบบให้เซอร์ไพรส์ทุกคนอีกเยอะเลยครับซีนนั้นก็เมื่อกี้เฮียก็แซวไปแล้วด้วยว่าหนูต้องเป็นมีมแน่ๆเลย
เออ
เออ
จริงๆแอบเห็นมานิดนึงครับผม
เออ
ใช่แอบเห็นไว้
เออ อะไรอย่างฉากเข้าพระเข้านางแบบสไตล์หนังพีเรียดมันจะเป็นแบบไหน
มีพายลงพายเรือ
ด้วยความพีเรียดด้วยความโรแมนติก
เออโรแมนติกยังไง
มีเรือ ครั้งแรกที่นั่งน่ากลัวมากครับเพราะว่ามัน มีพี่ๆ safety เพราะว่าเรือมันแบบ
คงเครง
ของเพลง
โคลงเคลงแล้วมันแบบเรือมันบางแล้วต้องนั่งแบบเกร็ง
เออ เออ
ถ้าเราแบบตกไปก็คือแบบเวลาไม่ทันแน่นอนนั่งเกร็งอย่างเงี้ยแล้วก็พายเรือ
เออ
ใช่ครับแต่ก็ไม่ตก <laughs> อาจจะกลัวๆตกนิดนึงครับเพราะว่าไม่ค่อยได้นั่งเรือแบบนั้นด้วย
ไม่ตกครับไม่ตก อืม
ใช่
มุดความโรแมนติกความแบบความสวยของฉาก love scene love อะไรอย่างเงี้ย จะมีให้เห็นไหม
โอ้ยมีให้เห็นทั้งเรื่องเลยครับผม
เออ
เนื่องจากแบบสถานที่ที่เราถ่ายทำด้วยบึงที่ถ่ายทำด้วยแล้วก็บ้านสิทธิกรกันนะครับแบบสวยมากครับผมแล้วก็ในอารมณ์แบบแสงเทียนด้วยหรือว่าในป่าด้วยครับผม
เออ
จริงๆผมชอบ ซีนดำน้ำมาก
อ๋อ
ใช่สวยมาก
เออ มินิวชอบไหม
ชอบครับ
เออชอบอะไรจ๊ะ
เข้าไปสิ
ชอบสิเหรอ
ชอบกิน
ชอบเล่นน้ำครับ
<laughs>
<laughs> เล่นน้ำ
อยาก spoil มากแต่
เออ
เล่นน้ำ
หนูไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
นี่ คือกลัว spoil ใช่ไหม
เดี๋ยว spoil ครับ
เอ อกลัว spoil หลุดอ่ะบอกแฟนๆหน่อย
เออ แต่ดำน้ำไม่
ทุกอย่างมันใกล้จะได้ชมกันแล้วอีก1 เดือนข้างหน้าเนาะอืม
ครับก็ เดี๋ยวอีก1เดือนก็จะได้ชมภาพยนตร์นี้พร้อมกันแล้วครับก็จะมีที่ดูพร้อมกับทุกคนด้วยเป็นจำนวน3รอบครับแล้วก็จะมีวันที่20กรกฎาคมที่ฉายเป็นวันแรกนะครับก็อยากให้ทุกคนมาซื้อ
เออ ค่ะ
Advance Ticket กันเยอะๆนะครับเพราะว่า อยากจะ ดูเป็น อยากจะดูพร้อมกับทุกคนเป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยครับจริงๆเหมาโรงก็ได้เพราะว่าเรามีฟู้ดเล็กๆน้อยๆให้ด้วยครับมีอะไรให้สะสมด้วย
ใช่มีอะไรสะสมด้วยจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับซีนิวทุกคนมากที่แบบว่ามี3รอบก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวซีนิวก็จะไปดูทั้ง3รอบเลยครับผม ก็รับรองว่า จริงๆอยากจะเห็น react ทุกคนว่าจะเป็นยังไงใช่ก็ฝากด้วยครับผมในวันเราดูพร้อมกันวันที่5
15
นะ
15ใช่ไหม 15ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันวันที่15แล้วก็เพลง
ครับ
OST เพราะมาก
เออ
ยิ่งฟังยิ่งเพราะ
ขายค่ะขายเลยค่ะ
เร็วๆนี้ไหมคะ
ขายเลยค่ะ
ครับเร็วๆนี้แน่นอนครับใช่อัดเพลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเพลงก็คือ
เออ เออ
ฟังกับเฮียครั้งแรกแล้วก็บอกอุ๊ยทำไมเพราะจังเลยทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันครับเมื่อกี้ก็มี spoil ไปบนเวทีนิดหน่อยแล้วครับจริงๆ
อ่ะ
อยากจะร้องให้ทุกคนฟังทั้งเพลงเลยแต่ว่า
ได้เลย
เออ
มันยังไม่ได้ครับ
เอ้ยมันยังร้องไม่ได้
ยังร้องไม่ได้ครับ
ร้องไม่ได้
เออ
เดี๋ยวจะโดนตี
ยังไม่ปล่อยนะ
ยังไม่ได้ครับยัง spoil ไม่ได้แต่ว่าใกล้แล้วครับอีกไม่นานจริงๆไม่นานจริงๆครับแป๊บเดียวก็ปล่อยแล้ว
อ่า ก็คือเย็นนี้
เย็นนี้6 โมง
ยังไม่ใช่
ห้าโมง
<laughs> จะเร็วไป
<laughs>
teaser 5 โมงหลังก็เพลง6
หน่อยครับ
ใช
โมงเลย
่
เร็วไปหน่อยครับ <laughs> ใช่ครับทุกคนต้องรอฟังครับ
เออก็รอเนาะ โอเค
ครับผมก็เดี๋ยว5
โอเคครับ
โมงเย็นวันนี้นะครับผมก็จะปล่อย trailer ตัวเต็มในทางดูมันดินะครับผมก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับผมเมื่อกี้อาจจะเห็นแบบแสงสีเสียงไม่ชัดนะครับผมก็สามารถมาดูกันอีกรอบนะครับผมแล้วก็มาปั่นเทรนกันได้นะครับ
เทเลอร์อืม
ใช่ครับถ้าเมื่อกี้เฮียพูดทางไปยังเนี่ย
ดูมันดิ
ทาง YouTube Mandee Channel ครับ
เออ
จะเป็นแบบ 4K เลยให้ดูแบบชัดๆเลยครับไปดูกันอีกรอบหนึ่งได้นะครับ
โอ้ ปั่นเนาะปั่นเนาะ
ดูกันหลายๆรอบได้
ใช่
โอเค
ครับ
อินเสิร์ต
ใช่เพลง
อ๋อ
ให้
ใช่
เดี๋ยวจะมีค่ายเพลงค่ะ DMD
ในที่สุด
ใช่
ชอบโลโก้มากครับ
เป็นยังไงบ้างคะในที่สุดเราได้ดูเป็นศิลปิน
ใช่ครับ
อุ๊ย
ของค่าย
ใช้คำ
พี่ซีด้วยพี่ซีก็เป็นศิลปินเหมือน
ใช้ศิลปินว่าของหนูเนี่ย
ทุกคนไง3คนครับก็เมื่อวานทางค่ายของพวกเราครับดูมันดิก็เปิด
กัน สามคน
เป็น
DMD Music
ใช่ครับเปิดเป็นค่ายเพลงเรียบร้อยแล้วครับเป็น DMD Music เมื่อวานก็เปิดตัวไปทั้งหมด3คนครับก็มีผมนุนิวแล้วก็มีเฮียครับใช่แล้วก็มีพี่ทอมมี่อีกคนนึงครับใช่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเหมือนแบบ
ก็ทอมมี่
ที่ผ่านมาเพลงของผมทั้งหมดก็ยังเป็นเพลง OST เป็นประกอบซีรีส์หมดเลยครับแต่ว่าตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินแล้วใช่ครับก็
ศิลปินเต็มตัว
อีกไม่นานเดือนหน้าบอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าเดือนหน้าจะปล่อยซิงเกิลแรกครับจริงๆมันอีกไม่นานเลยอีกแค่ประมาณครึ่งเดือนกว่าๆ
ก่อนดับแสงฝาก
พี่ซีล่ะคะเป็นยังไงคะในฐานะศิลปินแล้วเราเป็นศิลปินนะ
ฮะ ยังไม่อยากแบบ เราผมเป็นศิลปินแล้วฮะ
ใช่
ใช่เราเป็นศิลปินแล้ว
ยังพี่ยัง จริงจริงๆก็ เป็นศิลปินแบบ ฝึกหัดละกันฝึกหัดครับผมก็ยังต้องฝึกพัฒนาอีกเยอะแต่ตอนนี้ก็กำลังคุยกับพี่ออฟหรือว่าคุยหาแนวเพลงที่ตัวเองแบบชอบว่าจะออกมาสไตล์ไหนครับ ใช่
อยากได้แบบเห็นร้องคู่กันด้วยไหมคะ
อุ้ยให้หนูได้ไปเฉิดฉายด้วย
อยู่กับเฮียก็เฉิด
นุนิว
เฉิดคืออะไรเฉิด
ต้อง
เฉิด
อะไร
เชิด
ฉายไง
ถ่ายด้วยกัน
เฉิดฉายก็เฉิดฉายด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
นุ นุนิวต้อง train เฮียในฐานะรุ่นน้องศิลปินไหมคะ
ไม่รู้จะ train ยังไง
เออ
<laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้
จริง จริงๆแบบคันปากมากอยากจะ spoil
เออ มันมี
เพลงหนู
อะไรเหรอซี
เพลงหนู
plan หนูมากแต่แบบ
อ๋อ
คันปากแทน
ใช่จริงๆหนู plan ไว้ plan จริงๆตอนนี้เริ่ม plan ไว้เยอะมากๆเลยครับว่าหลังจากนี้จะมี
เออ
ซิงเกิล ปล่อยมาช่วงไหนบ้างแล้วจะมีเป็นแบบแนวไหนใครแต่ง
อืม อืม เออ
แบบนี้แบบ อยาก spoil ครับแต่ว่ายังไม่ได้
อยาก spoil เออ
เฮียก็เนี่ยไม่กล้าพูดอะไรก็กลัวหลุดเนี่ย
เออ
แต่เพลงหนูแล้วก็
อ่า
พี่แอมอันนี้
ไม่
อืม
อะไรวะ
เอ่ม
อ่ะพี่จะพวกพี่จะรู้ไหม
เพลงเพราะมากครับ
พูดได้แหละ MV
เออพูดได้แหละชัวร์นะ
พูดได้เหรอ
MV ถ่ายไปแล้วครับถ่ายแล้วใช่แค่นี้เอง
อ๋อ เออ
ไม่แต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนูยังไม่เห็นแต่เนี้ย
แต่หนูยังไม่เห็นหนู
ดูมาเยอะมากรับรองว่าที่สุด
อืม
เห็นแล้วแบบขนลุกมาก
โอ้ยอยากดู
ไม่ว่าจะเป็น MV หรือว่าลุกอะไรเงี้ย
ครับ ตื่นเต้น
ขนลุกยิ่งกว่าเจอผีกนิกาย ก็ไม่ใช่
นี่เดี๋ยว
อ่ะรอ
เพราะมากแล้ว MV
รอนะรอนะ
รอเลยครับต้องรอเลย
โอเค
เร็วกว่าที่คนคิดแน่นอน
อ่ะ insert ลูก insert
เมา
อ่ะพี่ซีนุนิวต้องกล้องพี่นะครับอ่ะมีความสุขหรอพี่ซีขยับขึ้นมาหน่อย
ขยับขึ้นมาหน่อยครับ
เงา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 เออโอเคได้ละ อื
ไม่
มนักร้องว่าที่นักร้องคนใหม่ เออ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 พี่ขอเนี่ย
ถ้าเจอ
อ่าอ่า อ่าโอเคนะค้างไว้นะค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ โอเคครับ
ขวานิดนึงขวานิดนึงโอเค mini heart หน่อยครับ ขอบคุณครับผม นะคะขอกล้องนี้หน่อยค่ะแป๊บนึงค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
หายเป็นไรฮะหายไวฮะ
ขวาไปซ้ายไล่ พี่นิว ขอแบบรอสุดๆเลยค่ะ พี่นุนิวกล้องนี้ค่ะพี่นุนิวกล้องนี้
มามี
ไล่ไปเลยเนาะไล่ไปเลยเนาะสองสามขอบคุณค่ะอีกลูกนะคะหนึ่งสอง ขอกล้องขอกล้องนี้นะคะ
เสือดาว
ทำแบบ ไปเน้นๆแม่ ตรงนั้นแหละ
ขอตรงกลางด้วยนะคะ ขอตรงกลางบ้างเนาะขอตรงกลางด้วยนะคะ ขอตรงกลางด้วยนะ
ทำไมซีถึง
ไล่มาเลยค่ะไล่มาเลย โอ๊ยติดสติกเกอร์ความติดสติกเกอร์
อ่า
อ่ะตรงกลางค่ะตรงกลางเลยค่ะ
น่ารักเลย